ครับพี่น้องบ่าวสำคัญเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบั้งไฟทอสามครับพี่น้อง อยู่บ้านหนองหนักครับพี่น้อง ตำบลอีเซเนาะ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสำคัญเนาะ
ตอนนี้นะครับเอ หนึ่งห้านะครับ ของคณะ
เป็นบั้งไฟโบราณเด้อพี่น้องแบบโบราณเนาะใส่ลูกครับพี่น้องที่เห็นปุ่มๆมันคือเป็นลูกครับพี่น้อง
หนองมโนรมหมู่ที่สิบห้า นะครับ คะแนนอยู่ที่ สามร้อยเพียงเพียงนะครับสามร้อยเพียงเพียงตามมาลำดับที่สองนะครับตอนนี้นะครับทีมงานช่างเอนครแปดเอสองอยู่ที่ห้าสิบเพียงเพียงคือกันห้าสิบเพียงเพียง
เพิ่นใส่ลูกอุ้มไว้เนาะ เป็นบุญบั้งไฟประเพณีครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสำคัญเนาะ ว่าบั้งไฟสิขึ้นได้ สูงปานใดครับพี่น้องเพอใส่ลูกมันหนักลูกมันนะ
นะครับตอนนี้อยู่ลำดับที่สองอยู่นะครับ
เพชรแบบโบราณโบราณแบบตะเกาตะแกครับพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกัน
ทีมงานของท่านนายกตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับก็อยากที่เพิ่งอยากจะเห็นคือกันเด้อเอ
ว่าสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง
หนึ่งหก
บั้งนี้เนาะ
นะครับอยู่ ให้กับพ่อแม่พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชื่นได้ชม
เป็นบั้งไฟอุ้มลูกครับพี่น้องเฮ็ดแบบโบราณเนาะ
นะครับนำกันไปนะครับว่าจะได้ท่านอัน
ที่เขียนไว้เนี่ยเป็นลูกครับพี่น้องเนาะ
ตะลองหมี
เอาก็เบิ่งในการสิขึ้นที่สูงในหลายปานใดพี่น้องเป็นบุญบั้งไฟประเพณีเนาะ
พร้อมตอนใดเวลาใดนอทั้ง ทีมทั้งทั้งนั้น ตอนนี้ท่านรองวีรศักดิ์กับมาพร้อมคือกันทางคณะผู้บริหารนะครับ
เป็นของหมู่ใดนะครับ ทิศเป็นของหมู่ใด หมู่
บ้านแปะหมู่สี่หมู่สี่ครับ
โอ้บันแฟนหมู่สี่
เฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติโอ้ครับพี่น้อง เบิ่งหลายๆมุมเนาะพี่น้อง เป็นบั้งไฟขนาดท่อสามครับพี่น้องเนาะแต่ว่าใส่ลูกแบบโบราณ ครับพี่น้อง เอาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสำคัญมานี่ก็พามาเบิ่งไฟประเพณี
เฮากะทีได้เบิ่งนะครับได้ชื่นได้ชมได้ปีกได้โฮ
ขนาดท่อสามครับพี่น้องว่าจะขึ้นได้สูงได้หลายปานใดเนาะ
ส่งขึ้นสู่
ครับพี่น้องเฮา
ทะยานไปบนท้องฟ้าหาพญาแถหลายคณะหลายๆเอที่เพิ่นแจ้งไว้ นะครับตอนนี้เพิ่นก็ยังยังส่งอยู่แต่ว่าให้อยู่ในเวลาเด้อของแต่ละเอก็ดีนะครับ
ก็กำลังมัดตกแต่งไฟครับพี่น้องใกล้เสร็จแล้วเนาะ
สถิติฐานที่ผ่านมานะครับของทางบ้านเสียวนะครับ จำได้เนาะจำได้ใครจำได้ เพิ่นดูเกือบสี่ร้อยนะครับเกือบสี่ร้อยใต้สีพระเกียรตินะครับ
คุ้มเฉลิมพระเกียรติครับพี่น้อง
เป็นบังที่สามนะครับกลุ่มเฉลิมพระเกียรติ
ครับเอ สี่เก้า
บ้าน แปะ ขอทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งปล่อยครับ
ไปได้บ่ไปได้บ่ตึมบ่พี่น้อง ไปบ่ได้ครับไปบ่ได้ ไปบ่ได้แล้วครับ
อ่า
เอาใส่ความเบาครับพี่น้องข้อดีครับ
นาคบังไฟโปรดติดตาม ข้อโจข้อสูด
ข้อดีข้อดี
ี
อ่ะได้
องศาจะพ่อหรือไม่ในการ พ่ายกัน
กำลังเผา
องศาจะพอหรือไม่ในการทายกันว่าบักเงาะบังนี่ บักเงาะด้วยนี่ราคาหลายปานใด
กินบ่
เบิ้งไป
มึงได้กินบ่ กินบ่
โอ้ข้อเจ้าดีพี่น้อง หมุนติวติวเลย
สีเขียวนี่เขาไม่ไปจากไข่นี่เขาเนี่ย
หาง ดี
เอาหางดีแล้วพี่น้องหางดีแล้ว
เป็นบังใหญ่นะ
หางดีสบายใจได้แล้ว
ลุ้นกันไป
หางดีแล้วครับ
มากหน่อยจะได้โปรดติดตาม ควันยังติดตลอด
ควันติดตลอดครับ หางดีล่ะพี่น้อง
บ่
อ่าบอกกับพี่น้องนะครับห้ามเล่นการพนัน โดยลำพัง
เว้ยเว้ยอย่าไปแย่เราหลายโดน
ช่อง น้ำเงินจุดเดียวนะพวกไกล
เอาพี่น้องตาเปล่าเนี่ยเห็นเรียบร้อย ตาเปล่าชัดเจนแล้วพี่น้อง
ชัดเจนแล้วนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ร้อยเจ็ดสิบพันไป
เอาร้อยเจ็ดสิบพันแล้วพี่น้อง
อ่ามันสิคืออยู่บ่
อ่า ร้อย
อยู่คืออยู่เลยสามสิบเอง
ร้อยเจ็ดสิบพันแล้วพี่น้อง ตาเปล่าเนี่ยเห็นแบบระบบชัดเจนแล้ว
มูลนะครับ
สองร้อยผ่านไปแล้วเกม
เบาแห้งอยู่พี่น้องเบาแห้ง
ยัง
โอ้เจ๋ง
แต่
เจอ
อาจสิเนี่ยไปแล้วครับพี่น้องเนาะ
ยัง
เบาหวาน
กะ
นี่พี่น้องถ้าจะเห็นบอกว่าเห็นเบิ่งเอาเด้อนี่
เบาครับ
เบาอยู่แล้วนั่น
นี่ หลังฐานหลังฐาน อ่าเบาสำไดเบิ่งไป อ่า เบาสำไดเบิ่งไป
เลื่อมภาพพี่น้องเห็นว่าเลื่อมภาพ เบาแห้งครับเบา
<laughs>
เบาแห้งครับพี่น้อง
นี่ขนาดทำนี่แล้วก็ขึ้นจำคือเพิ่นวันสิได้สี่ร้อยอยู่ว่ะ <laughs> เมฆขาวแล้วพี่น้องเนี่ยไป อ่า
ถึงห้าสิบบ่เนาะ เออพูด
นั่น
ตกกูบกขุนเรือกูบก
เขาซ่องพอดีนะครับ
เอ๊ะตับ
ต่ำลงมา
ไปอ่ะ
สองร้อยห้าสิบห้า
สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนครับพี่น้อง